แซ่บโคตรประเดี๋ยวเด้อแซ่บแซ่บเด้อ
เออเบอร์สี่เบอร์สี่
เขาเปิดร้านอายุขนาด
สี่ใส่อันนั้นไหม
พศเกิดเพิ่นมาท่านสองห้าสี่เก้าท่าน อ๋อขาดแต่เลขสองเอา เอาผู้ใดจำได้ก็ได้เพราะหอดมือ เออเออเออ
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะทักทายกันอีกคลิปค่ะพี่น้องคะทักทายกันมีหยังกับพิมพ์มาคือว่าเนาะพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปแสดงความคิดเห็นต่างๆหรือว่าซอยเบิงซอยแชร์เป็นแฮงใจบ่ว่าสิเป็นไผอยู่ไสขอบคุณได้หลายค่ะขอบคุณพิเศษ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุสุคนนะคะพี่น้องเห็นต้นคลิปแม่นบ่คะขออนุญาตเสี่ยนนท์ค่ะต้นฉบับเพิ่นก็คือของเสี่ยนนท์ที่สาวน้ำยืนเอามานิดนึงให้พี่น้องได้เห็นบางช่วงบางตอนมื้อนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งพ่อโจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นไปบ้านปู่สนชัยค่ะเนื่องจากวันคล้ายวันเกิดของปู่สนชัยเป็นอ่าไปทำพิธีไหว้ครูเนาะมื้อนี้เนาะเป็นงานพิธีไหว้ครูปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง กะแล้วเสร็จภารกิจแม่นบ่พี่น้องอ่าแล้วพิธีไหว้ครูกินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วพี่น้องเอ๋ยลูกสาวก็โชว์ฝีมือตำบักหุ่งป๊าดเนาะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เบิ่งไปนำกลืนน้ำลายไปพร้อมพี่น้องสะออนผงชูรสนะคะ <laughs> สะออนผงชูรสว่าซั่นเออใส่หลายแซ่บหลายเนาะลูกเอ๋ยเออบอกว่าหลายคนจะเป็นโชคดีเด้มีโอกาสได้ชิมฝีมือลูกสาวว่าซั่นเนาะอยากมีโอกาสได้ชิมฝีมือลูกสาวแท้เด้ว่าซั่นเนาะอืมตำบักหุ่งอ่าสู่พ่อโจกินเอาไปเสิร์ฟย่าสุภาพพี่น้องช่วงที่เอาไปเสิร์ฟย่าสุภาพปรากฏว่าถอยหลังกลับมาเนาะมือมือน้อยๆนี่สำคัญอีหลีพี่น้อง เอฟ ซี ตาดีค่ะ เอฟ ซี ตาดีอีหลากะสี่ไปเลขสามโตเปอเจออยู่หมองหันห้าสี่เก้าอืมอันที่สี่น่ะบ่แม่นหยังดอกพี่น้องพศเกิดลาเพิ่นว่าเนาะขาดแต่เลขสองโตเดียวเพิ่นว่าจริงๆต้อง สองห้าสี่เก้าแม่นบ่ขาดเลขสองตัวเดียวเพิ่นว่านะคะสองห้าสี่เก้าคือพศเกิดของอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้องค่ะเพิ่นก็ซี่ซี่ซี่สำคัญอีหลีในมือน้อยๆเนี่ยถ้าซี่แล้วเอาจังใดเฮาบัดตานี้จดไว้ทำแม่พี่น้องหรือว่าฟ้าวซื้อไว้ไว้แม่เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวก็สิว่าลืมอีกเด้พี่น้องอย่าว่ากันลืมเด้มือน้อยๆนี่สำคัญอีหลีเด้พี่น้องค่ะพอจะดันค่ะเอามาเว้าสู่กันฟังตัวเนาะเพราะว่ามือกล้องก็ยังแซวอยู่ถ่ายคลิปนึงน่ะเนาะนี่ละเป็นเหตุพี่น้องก็มาบอกสาวน้ำยืนนี่ละนะคะว่าอันนั้นเด้สาวน้ำยืนว่าซั่นห้าสี่เก้านั่นเด้เพิ่นตำบักหุ่งสู่พ่อโจกินนั่นเด้ว่าซั่นนะคะเพราะว่ามือกล้องถามเนาะมือกล้องถามว่ามื้อนี้เพิ่นมีอ่างานไหว้ครูบ่มีตัวดีบ่เพิ่นว่าอ่าบ่มีเลขเด็ดบ่ว่าซั่นเนาะกะเขียนไว้เลยพี่น้องหรือว่าซื้อได้ก็ซื้อโลดนะคะเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้อืมสำหรับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งอ่าอีหยังก็เกิดขึ้นได้ท่องโลดพี่น้องเอ้ยคาถาอีหลาอุ๋งอิ๋งนั่นถ้าท่องแล้วสิเฮ็ดให้เฮามีเงินมีทองมีอ่าเงินใช้นะบ่แม่นงมงายพี่น้องแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแม่นบ่ผู้ใดบ่ท่องก็บ่ได้ว่าพี่น้องเออผู้ใดอยากท่องก็ท่องหลายคนก็ว่าคาถาว่าจังใดก็ก็เอิ้นชื่ออีหลาอุ๋งอิ๋งนั่นล่ะอุ๋งอิ๋ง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 โอมเพียงเออให้แม่ถือเลขเด้ออิหยังก็ว่าไปติล่ะสิมีมาไล่ให้ลูกหลาจังสิก็ว่าไปพี่น้องเอ้ยอยากเว้าหยังก็ลูกสาวก็เว้าสาวน้ำยืนก็เว้าไปสู่คลิปแต่ว่าพี่น้องก็ยังมาถามอยู่เด้คาถาว่าจังไดก็สาวน้ำยืนเพิ่นว่า <laughs> ผู้ลางคนโทรมาเด้โทรมาหาอยากได้คาถาอีหลาอุ๋งอิ๋งเพิ่นว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยก็คือมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลมันเป็นกำลังใจดอกพี่น้องทั้งนี้ทั้งนั้นสาวน้ำยืนเชื่อว่ามันเป็นกำลังใจบ่แม่นว่าทุกคนขอแล้วสิได้เบิดเด้พี่น้องมันก็แล้วแต่บุญบารมีอ่าแล้วแต่ว่าเฮาจะมีบุญวาสนาตรงกันบ่คือว่านั่นล่ะเนาะแม่นบ่ขอลางเทื่อก็ได้อยู่คือว่าพี่น้องแต่ถ้ามันกำลังใจมาเนี่ยมันสิมีโอกาสแบบกำลังใจมันจะดีขึ้นกว่าเก่าน่ะนะก็ขอก็เว้าไปซาก็ได้พี่น้องแต่ลางคนก็เชื่อเนาะเชื่อแบบสุดสุดจิตสุดใจมันก็ต้องเชื่อปานนั้นล่ะพี่น้องเอ้ยคนเฮามันจังได้รับในสิ่งต่างๆแม่นบ่เว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อจะเป็นการบอกว่าบอกเลขเด็ดหรือว่า เอฟ ซี ตาดีอืมได้ว่าสามโตแขนๆเลยสามโตตรงๆเลยนะคะ <laughs> พศเกิดอีหลาพี่น้อง ห้าสี่เก้าที่เพิ่นซี้นะคะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าพศเกิดหลาขาดแต่เลขสองตัวเดียว คือพศเกิดนั่นคือสองห้าสี่เก้านะคะ นี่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 ต้นคลิปอยู่ต้นคลิปนี่สาวน้ำยืนอ่าเอามาจากคลิปเสี่ยนนท์นี่นะคะ แต่สาวน้ำยืนนั่นเฮ็ดคลิปไปก่อนหน้านี้มือกล้องเพิ่นก็ถามไว้นี่ แล้วพี่น้องก็มาบอกสาวน้ำยืนนี่ล่ะเนาะนี่ทีแรกก็บ่ทันเห็นดอกคลิปเสี่ยนนท์นั่น พอดีมีอยู่คลิปนึงที่สาวน้ำยืนเฮ็ดลงไปเนาะขนลุกในพิธีไหว้ครู หมอพราหมณ์ทักอุ๋งอิ๋งแบบนี้นี่ล่ะนะคะพี่น้อง มือกล้องก็เลยแซวว่า วันมื้อไหว้ครูมื้อดีปานนี้บ่ได้ตัวดีแน่บ่ว่าซั่นเนาะบ่ได้ตัวดีมาฝากมาต้อนแน่บ่นี่ พี่น้องก็เลยมาพิมพ์บอกสาวน้ำยืนไว้ห้าสี่เก้าค่ะ สาวน้ำยืนเพิ่นว่าอ่า เลขที่น้องชี้ไงเพิ่นว่านะคะ มีมีมีเพิ่นว่าสองห้าสี่เก้าแล้วเว้ากับเสี่ยนนท์จำไว้เด้อแล้วแล้วแต่จื่อเอาเพิ่นว่า <laughs> จื่อเอาว่าซั่นเนาะจื่อมันก็สิลืมพี่น้องซื้อไว้โลดสาวน้ำยืนว่านะซื้อไว้บ่เสียหลายดอกอืมถ้าผู้ใดมีแอปเป๋าตังน่ะเฮาก็เปิดเข้าไปซื้อไว้จักใบสองใบพี่น้องก็บ่ต้องไปซื้อหลาย เอาจักหกล้านสิบสองล้านก็พอละล่ะอย่าเอาหลายพี่น้องเอ้ยเพราะฉะนั้น เดี๋ยวสิว่าลืม เดี๋ยวสิว่าจดไว้อย่างดีบ่ได้ซื้อเพราะสิว่าอีกล่ะสาวน้ำยืนเอ้ยเพราะสิว่า เพราะฉะนั้นซื้อไว้โลดพี่น้องถ้ามักนำกันอือจักสิว่าจั่งใดนี่ล่ะเพิ่นก็มาบอกนี่ น้องห้าสี่เก้าเพิ่นว่าพศเกิดน้องสองห้าสี่เก้าน้องพูดเพิ่นว่าเพิ่นมาบอกได้นี่ตามที่มือกล้องถามสาวน้ำยืนในคลิปน่ะเนาะว่าบ่มีตัวดีเนี่ยบอก น้องชี้ไปที่กระจกแล้วอ่าเพราะตรงกับพศเกิดน้องห้าสี่เก้าน้องบอกขาดเลขสองเพิ่นว่าโอ้เป๊ะเลยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาสุดยอด เอฟ ซี ตาดี เอฟ ซี แม่นคักคือว่านี่ล่ะเนาะนี่อ่าแต่ผู้นี้บอกว่าสองสี่เก้าอีหลาสี่เลข ตอนตำบักหุ่งให้พ่อโจว่าซั่นห้าสี่เก้าเด้อพี่น้องเด้อห้าสี่เก้านะคะ เอาตามนั่นละตามนั่นละพี่น้อง ผู้ใดมักก็ซื้อเอาพี่น้องเอ้ยถ้าหมานนำลูกสาวกะบุญแล้ว มาไล่ให้ลูกสาวในเด้อพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดโชคหมานกับลูกสาวเนาะถ้าบ่ถือก็อย่าว่ากัน เพราะว่าบ่มีไผซองสอดบ่มีไผซองเห็นพี่น้อง แต่นี่ เอฟ ซี ตาดี อ่าอีหลาซี่ก็เอามาบอก เอามาเว้าสู่ฟัง พี่น้องว่าจังใดคะคือคือบ่ผู้ใดว่าคือพิมพ์มาเบิ่งนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ